สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้มาคุยกันเกี่ยวกับว่าทำไมเราจะต้องคีปคู่ ทำไมจะต้องไม่ต้องแบ่งหลิงแบ่งออม ต้องเป็นหลิงออมอะไรอย่างเงี้ยนะ เนื่องจากมันต่อเนื่องมาจากคลิปตอนเช้าแล้วก็เมื่อวานด้วยเนาะ วันนี้น้องๆเข้าตึกเตยเพื่อโปรโมทเพียงเธอ EP 8 ใช่ไหมนะ ก็เป็นครึ่งหลังแล้วนะ ใกล้จบแล้วนะ เอ๊ยยัง มันก็ใกล้จบแล้วนะ เผลอแป๊บเดียวมาครึ่งเรื่องแล้วอะเนาะ วันเวลาผ่านไปเร็วมาก นึกย้อนกลับไปนะคะ แฟนๆยังคงคิดถึงหลิงออมในตั้งแต่แบบซีรีส์เรื่องแรกที่หลิงออมเจอกัน ทำให้คือแฟนคนนี้เขาเขียนแล้วมันก็ประทับใจแล้วถามว่าจริงไหมมันก็จริง เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเขียนว่าไงเขาเขียนแบบความเป็นมาอะไรอย่างเงี้ยแบบเนื่องจากแบบพอเมื่อวานมันเป็นวันที่แต่ละคนค่อนข้างนะคะ ก็แบบครบรอบ7ปีพี่หลิงนะคะเซ็นสัญญาช่อง3อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีการแบบว่า recall ความทรงจำดีๆอะไรอย่างเงี้ยและแน่นอนถ้าพูดถึงพี่หลิงแล้วจะไม่มีน้องออมได้อย่างไร ก็เลยมาตบท้ายกันที่ใจซ่อนรัก แล้วก็หลายๆเรื่องที่น้องที่มีความเป็นหลิงออมอ่ะพี่หลิงเซ็นมา7ปีก็จริงแต่ว่าเพิ่งจะมาเจอน้องออมก็เพิ่งปีหลังๆนี้เองเพิ่ง2ปีหลังนี้เองนะยังไม่2ปีดีด้วยก่อนหน้านั้นอาจจะมีเจอกันบ้างแต่หมายถึงว่าแบบเจอกันแบบว่าร่วมงานกันจังๆจนมันปังขนาดเนี้ยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปเว้ากันยาวๆตรงนี้แหละนะคะคล้ายๆ recall memory กันหน่อยมันเป็นอะไรที่ประทับใจอ่ะมาดูกันว่าแฟนๆ inter fan เขาเขียนให้พี่หลิงน้องออมว่ายังไงนะอ่ะก่อนจะไปเว้ากันยาวๆก็คือสำหรับท่านไหนที่ต้องการซื้อของใน Shopee <laughs> นะคะสามารถช็อปผ่านช่อง ATube ได้นะถ้าไหนดูผ่านเวอร์ชันคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กอะค่ะมันจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอมันจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะส่วนท่านไหนดูผ่านเวอร์ชันมือถือเนาะจะอยู่ใต้ล่างคลิป A เองนี่แหละก็จะมีคำว่า more MORE หรือว่าเพิ่มเติมคลิกเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวจะเจอถ้า A ไม่ลืม A จะปักคลีเน็กกระดาษนะกระดาษทิชชู่ที่พี่หลิงน้องออมเลือกเป็นพรีเซนเตอร์นะเฮรานะคะ cushion เกาหลีอันดับหนึ่งที่พี่หลิงเลือกเป็น brand ambassador คนแรกเอาอะไรอีกดีอะเอา Eucerin ไหม Eucerin ใช้ดีเนาะเวชสำอางอันดับหนึ่งนะคะของทั่วโลกเลยและพี่หลิงก็ได้เป็น ไม่รู้ตำแหน่งละไม่รู้ brand am หรือพรีเซนเตอร์อ่ะขออภัยแต่ก็เป็นนั่นแหละนะเขาจ้างงานน้องอ่ะเราก็ต้องใครอยาก support น้องหลิงน้องออมก็สามารถจิ้มได้หรือว่าอยากจะ support เลอซาชาน้องออมก็ไม่เป็นไรจิ้มอะไรของพี่หลิงไปก่อนก็ได้อะไรจิ้มอะไรของพี่หลิงมันหมิ่นเหม่นะเอหมายถึงจิ้มสินค้าที่พี่หลิงเป็นพรีเซนเตอร์ ที่เอปักหมุดไว้อะจิ้มไปก่อนมันยังไม่ได้หมายความว่าถ้าเลือกซื้อจิ้มจิ้มไปก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะพาท่านอะ warp ไปสู่แอป Shopee แล้วหลังจากนั้นก็ไปพิมพ์หาเลอซาชาน้องออมอะไรก็ว่าไปแล้วก็ค่อยไปนะไปอุดหนุนกันได้เป็นการ support น้องไม่ทางตรงก็ทางอ้อมโอเคปะนะอ่ะจบมา run กันคือแฟนท่านเนี้ยเขียนดีเขาเขียนว่าไงเอเขาเขียนว่า หาก ปราศจากหลิงหลิงควง ก็จะไม่มีใจซ่อนรัก ทำไมพูดเงี้ยทำไมไม่มีน้องออมอ่ะเดี๋ยวดิถ้าใครติดตามมาก็จะรู้ว่าใจซ่อนรักเนี่ยจุดแรกเริ่มเลยคือทีมงานพี่นายอะไรอย่างเงี้ยคุณดิวอ่ะ เขาหาพี่หลิงเจอก่อนคือบทเนี้ยฟาราดามาก่อนเลยคือพี่หลิงนะ หากปราศจากหลิงหลิงควงก็จะไม่มีใจซ่อนรัก หากปราศจากออมกรณภัทรก็จะไม่มีหลิงหลิงโอ้โหดูดิ นี่เขาเขียนเป็นภาษาปากีสนะแต่เขาเขียนได้คล้องจองแปลออกมาได้คล้องจองมากเลยอ่ะ หากปราศจากหลิงหลิงก็จะไม่มีใจซ่อนรัก หากปราศจากออมกรณภัทรก็จะไม่มีหลิงหลิง และหากปราศจากทั้งหลิงและออมที่ยืนเคียงข้างกันก็จะไม่มีพวกเรา พวกเราก็เหมือน ATube แบบมีแต่ว่าเราคงจะไม่ได้เจอกัน ATube คงจะไปทำ detail content เรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าหมายถึงด้อมอื่นด้วยก็หมายถึงด้อมนะ ถึงบ้านเดี่ยวบ้านคู่บ้านน้องออมอะไรอย่างเงี้ย บ้านพี่หลิงอะไรอย่างเงี้ย ปราศจากหลิงออมที่ยืนเคียงข้างกันก็จะไม่มีพวกเรา ไม่มีชุมชนไม่มี community ที่จะมาเจอกันทุกวันผ่านเรื่องราวของหลิงออม ก็จะไม่มีด้อมม่วง ที่แข็งแกร่งขึ้นได้ก็เพราะหลิงออม เขียนได้ดีเขียนได้ดี เปิดมาก็ ยิงเข้าเป้าเลยครับ หลิงออมก้าวไปด้วยกันนับตั้งแต่ใจซ่อนรักเริ่มต้นขึ้น และตอนนี้โอลี่ยูทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไป ไม่ใช่แค่หลิงออมเท่านั้น แต่พวกเราทุกคนที่เฝ้าดูสนับสนุนและเชื่อมั่น เราได้เห็นการเติบโต เคมีความกล้าหาญ และเหล่าแฟนดอมเองก็เติบโตไปพร้อมๆกับหลิงออมเหมือนกัน สิ่งที่เริ่มต้นมาจากการเป็นโปรเจกต์กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ สิ่งที่เริ่มต้นจากการแสดง กลายเป็น ของขวัญอันยิ่งใหญ่ เขียนดีเขียนดีเขียนดี เขียนแล้วเราต้องคิดตามเขาไปด้วยเนอะ ใช่ ไม่ใช่แค่หลิงออมเปลี่ยนชีวิตไปนะ พวกเราก็ชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันป่ะ จากที่แต่ละวันแลดูมีเวลาว่างเยอะก็อาจจะต้องมาไถฟีดทุกวันเลย อะไรอะไรหลิงออมเขาอัพอะไร แล้วพอดีดันหลิงออมดันมีงานทุกวี่ทุกวันด้วยไง มีคอนเทนต์เสิร์ฟทุกวี่ทุกวัน มันก็เลยมีอะไรให้แบบไม่เหงาอะใช่ไหม น้องงานเยอะ ชีวิตพวกเราเปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนเอยังเปลี่ยนเลย นะคะ เอยังเปลี่ยนเลย มีหลิงออมเนี่ย นะ อ่ะไหนมาดูกันต่อเขาบอกว่าไง ความสำเร็จของหลิงออมไม่ได้เกิดขึ้นเพียงลำพัง แต่มันเกิดขึ้นร่วมกัน ความสำเร็จ ไม่ใช่เป็นแค่ของหลิงออมเท่านั้น นะคะ มันยังเป็นความสำเร็จของเหล่าแฟนๆด้วย ที่คอยสนับสนุนชื่อหลิงออม ส่งเสริมช่วงเวลาดีๆของหลิงออม และยืนหยัดเคียงข้างหลิงออมในทุกช่วงเวลาแห่งความสำเร็จและความท้าทายถูก เขียนถูกอีกแล้วเข้าเป้าอีกแล้วนะคะ คือทุกความสำเร็จของน้องหลิงน้องออม ทุกดราม่าทุกความทุกข์ใจที่น้องได้รับอะน้องหลิงน้องออมอะมีแฟนๆอยู่ตรงนั้นเสมอ เหมือนดั่งที่อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆแม่จีนก็พูดกับหลิงหลิงเสมอว่าไม่ว่าหลิงจะทำอะไรแม่จะยืนอยู่เคียงข้าง แต่ไม่ใช่แค่แม่จีนนะแต่แม่จีนเขาพูดบ่อยแล้วเอพอดีทำคอนเทนต์จากเมืองจีนบ่อยเอก็จะรู้ แต่แม่ไทยก็เหมือนกัน โอ้ยเอาจริงๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นความท้าทายหลายอย่างที่เกิดขึ้นมามันก็ทำให้เห็นน้ำใจของกันและกันน่ะ นะคะด้อมม่วงคนรักหลิงออมไม่เคยซ้ำเติมน้องหลิงน้องออมเลยมีแต่แบบ จะสปอยด้วยอ่ะ <laughs> ใครมาว่าลูกฉันฟาดมาฟาดกลับอย่าไปยอมอะไรอย่างเงี้ยนะทั้งที่เมนตัวเองเนี่ยออกจะยอม ยอมรับโดยดุษฎีก็แก้ไขกันไปแต่ FC ไม่ยอมค่ะใครอย่ามาว่าลูกฉันนะฉันฟาดกลับไม่เลี้ยงนะแต่เมนแบบ ก็ไม่ว่าอะไรเมนแบบเมนยอมจะให้เมนไม่ยอมได้ไงเอนะเดี๋ยวมันชื่อเสียงไม่ดีไม่ใช่หรอก น้องหลิงน้องออมเขารู้แหละนะฟาดไปก็ไม่เกิดอะไรก็ถ้าไหนเรื่องจริงที่น้องออมชอบบอกเสมออันไหนเรื่องจริง เราก็เอาเก็บมาปรับปรุงอันไหนเรื่องไม่จริงก็ปล่อยผ่านคือพูดมันพูดง่ายเนาะแต่บางทีเรื่องไม่จริงบางอย่างที่มันร้ายๆบางทีมันก็ติดอยู่ในใจเราเหมือนกันนะแต่ทำไงได้เกิดเป็นคนมันก็อย่างนี้ล่ะค่ะนะมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยมาเข้าหูเราตลอดเราก็ต้องผ่านไปให้ได้ยิ่งยุคโลกโซเชียลอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีคำบาดหูบาดจิตบาดใจเข้ามายิ่งน้องออมพี่หลิงอยู่วงการบันเทิงเหรอคะหายห่วงค่ะ ยิ่งน้องออมเป็นคนเสพโซเชียลอย่างเงี้ยหายห่วงค่ะจิตตกง่ายๆเลยก็ต้องเลือกเสพนิดนึง ไม่ใช่แค่ดาราที่เจอพวกเราก็เจอแหมคุณเล่นโซเชียลคุณไม่เจอหรอบางทีแบบคำพูดมาบาดจิตบาดใจเราอะ แต่เราก็ต้องแข็งแกร่งให้พอถ้าเราเลือกที่จะเล่นโซเชียลจิตใจเราก็ต้องแข็งแกร่งให้พอที่เราจะก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ ถ้ารู้ว่าช่วงไหนจิตเราเป็นช่วงจิตตกจิตไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยเราก็อย่าเพิ่งเสพโซเชียลเยอะนะคะเราต้องรู้ตัวเราเองให้ดีที่สุดเพราะมันก็เป็นความท้าทายของทุกคนเหมือนกันที่จะอยู่ในโลกใบนี้ยังไงนะคะให้มันแบบให้มันผ่านไปได้อะเนาะ มาดูกันต่อมาดูกันต่อ เขาเขียนงี้คนนี้เขียนดีเนาะเขาบอกว่าและนั่นก็คือเหตุผลที่พวกเรา FC ยังคงก้าวต่อไป เรา จะไม่ได้เฉลิมฉลองให้หลิงออมเพียงเพราะอดีตที่ผ่านมา แต่เรายังร่วมแรงร่วมใจเพื่ออนาคตของหลิงออมด้วย เพราะการเดินทางของหลิงออมคือเครื่องพิสูจน์ ว่าเมื่อรวมกันเป็นหลิงออมแล้วเราจะก้าวไปได้สูงขึ้น พูดถูกพูดถูกพูดถูกโอ้เขาพูดถูกทุก พารากราฟเลยเนาะ ใช่ หลิงออมจะไปได้ไกลแค่ไหนเขาต้องรวมกันค่ะแล้วมันจะเป็นกลุ่มก้อนแล้วมันจะมีพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะดันน้องให้สูงถ้ามาแยกหลิงแยกออมพลังมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก เหมือน นิทานโบราณอะที่บอกว่าเอาไม้อันเดียวก็หักง่ายแต่พอเอาไม้หลายๆอันมารวมกันเป็นมัดอะคุณลองไปหักดิหักไม่ออก นะอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย เอาจริงๆเรื่องหลิงออมเนี่ยก็มาเข้าชีวิตส่วนตัวหรือว่าเหตุการณ์ปัจจุบันอะไรก็ได้นะ คนไทยเราตอนนี้ในสถานการณ์ที่มันค่อนข้างหมิ่นเหม่ ไม่รู้อะไรเป็นอะไร เราจะไปทิศทางไหนนะประเทศเรา นะ ยังไงก็ตามค่ะเราก็ต้องรวมกันมัดให้เป็นหนึ่งเหมือนไม้ฟอนนั้นเขาเรียกฟอนป่ะ ขออนุญาตถ้าใช้ผิดประมาณนั้นน่ะ เราต้องรวมกันเป็นไม้อย่างนั้นแหละแล้วมันจะหักยาก นะอย่ามัวแต่ทะเลาะกันนู่นนี่นั่นแบ่งเขาแบ่งเรา เขมรมันหัวเราะเราอยู่ปะเนี่ย <laughs> เอ๊ะทำไมหวยมาตกที่ประเทศไทยได้เนี่ย ไม่รู้ลูกผีลูกคนตอนนี้ใช่ไหมก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากค่ะก็ใช้ชีวิตไป เกิดเรื่องอะไรมาก็แก้ไขกันไปวันต่อวัน ถ้ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ต้องไปซีเรียสไว้ก่อนนะเราก็เป็นคอยสังเกตการณ์แล้วก็ทำอะไรได้เราก็ทำอย่างนั้นไปแหละนะไม่ต้องไปซีเรียสมาก อ่ะมาต่อ แล้ว อันนี้เขาบอกถูกเลยนะที่ว่าแฟนคลับหลิงออมต้องรวมกันเป็นหนึ่งเพราะว่ารวมกันแล้วอะ ทั้งแฟนคลับแล้วก็พี่หลิงน้องออมเอง จะก้าวเข้าไปได้สูงขึ้น นะจะร่วมกันส่องประกายเจิดจรัสได้มากยิ่งขึ้นการร่วมกันทำให้แน่ใจได้ว่าชื่อหลิงออมจะไม่มีวันถูกลืม เฉียบบอกได้เลยว่าเฉียบ นะคะ ไหนมาดูซิเขาเขียนอะไรต่อเขียนดีเนาะเขาบอกว่าเอาล่ะ ได้เวลาแล้ว มาร่วมมือกันร่วมกันเทรนต่อไป Protect หลิงออมต่อไปป้องกันหลิงออมต่อไปใครมาว่าร้ายดราม่า report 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 มาช่วยกันยกเวลยกระดับหลิงออม ให้เหมือนที่หลิงออมก็พยายามยกระดับพวกเรา เพราะหลิงออมไม่ได้เพียงแต่มอบฟ้ารดาและน้องเอิญ และตะวันกับน้องไอล่าให้กับเราเท่านั้น แต่หลิงออมคุณฟังนะแต่หลิงออมยังได้มอบบ้าน มอบครอบครัวและเหตุผลที่ทำให้พวกเราเชื่อมั่นในความรักและความเข้มแข็ง อีกทั้ง อันนี้เป็นการยืนยันคลิปนี้ที่เขาจะเอามาลงหลิงหลิงเป็นการยืนยันเลยหลิงหลิงตกหลุมรักน้องออมก่อน ไหนไหนไหนคืออะไรคืออะไร นะคะ อันนี้เป็นคลิปที่เขาบอกว่าเป็นในวันที่เล่าย้อนไปมีพี่หลิงน้องออมและพี่นายผู้กำกับเนอะเล่าย้อนไปก็คือในวันที่น้องหลิงน้องออมได้รับเลือกนะคะให้รับบทนำในใจซ่อนรักหลิงหลิงได้ถามพี่นายในระหว่างการสนทนาส่วนตัว ของหลิงหลิงกับพี่นายถามกันส่วนตัวพี่หลิงถามพี่นายว่า ทำไมถึงรู้สึกรักผู้หญิงคนนี้มาก สักขนาดนี้นั่นแหละพี่นายก็เลยโป๊ะเชะต้องเป็นน้องออมนั่นมาฟังกันค่ะมาฟังกัน
อย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าพอ cast เสร็จเราก็คุยกับลิงส่วนตัวเพราะเนื่องจากเราต้องให้เกียรติตัวละครแรก
อ่าอ่า อ่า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 
คือฟารดาว่าเป็นเขา
เพราะเราได้ฟาราดามา
รู้สึกยัง
แล้วเขาใช่
ก่อน
ไงคือ
แล้วเขา
พี่นายก็จะถามว่าเออเล่นกับคนนี้เรารู้สึกยังไงเล่นเพราะว่าเคมีก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญ
ใคร อือหือ
อือฮึ
ใช่แล้วหลิงก็รู้สึกว่าเออเล่นกับ น้องออมแล้วรู้สึกอย่างนี้คือหนูก็บอกไปตรงๆว่ารู้สึกยังไง
ใช่
อ่า
เพราะว่าคำแรกที่น้องบอกว่าเออเล่นแล้วน้องรู้สึกแบบทำไมรู้สึกรักผู้หญิงคนนี้จัง
อ๋อ
พอ dialogue นี้มันมามันหมายความว่าตัวละครมัน complete แล้วค่ะมันใช่แล้วใช่
เข้าแล้วเข้าไปถึงแล้วโอ้ ก็เลยแบบได้เป็นสองคนนี้มาแล้ว
เอเชื่อว่าคลิปนี้หลายคนอะเห็นแล้วล่ะ แต่บางคนหลายคนเห็นแล้วก็อยากดูอีกเป็นการตอกย้ำบางคนเพิ่งเข้ามาเป็นคนรักหลิงออมอะหรือว่าอาจจะรักหลิงออมมานานแล้วแต่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้ก็ดูกันย้ำกันชัดๆก็คือ นะคะเคมีมันเกิดตั้งแต่ก่อนใจซ่อนรักแล้วพี่หลิงนะที่เกิดเคมี ถามน้องออมน้องออมเนาะ ยังไงน้องออมเขาบอกเคมีเป็นเรื่องสำคัญเช่นกันใช่เคมีเป็นเรื่องสำคัญ นะคะ ก็คือเขาบอกว่าอันนี้คือหลักฐานยืนยันว่า พี่หลิงเล้าหรือก่อนอะไรคือเล้าหรือนะพี่หลิงนะ ต้องตาต้องใจน้องออมก่อน หลายคนยืนยันว่าคลิปนี้เป็นของจริงแล้วก็มีความสุขมากๆเลยและภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จหลิงออมก็คือคนพวกนี้คือคนที่ช่วยกันเทรน ปั่นยอดเทรนยอดวิวยอดอะไรมาไอ้ปั่นโหวตอัพโหวตอะไรอย่างเงี้ยนะจงภูมิใจและฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ <laughs> หลายคนบอกโอ้โหหลิงหลิงพูดจริงๆอะอยากจะบ้านะคะอยากจะบ้าถามว่าไงถามว่าใช่ถ้าไม่มีหลิงออมก็คงไม่มีพวกเรามาจุมปุ๊กกันอยู่ตรงนี้มากองกันอยู่ตรงนี้ทุกวี่ทุกวันนะคะ3เวลาก่อนอาหารหรือหลังอาหารไม่แน่ใจนะ ก็มันคงเป็น พรหมลิขิตมาแล้วมั้งเบื้องบน <laughs> ให้เรามาทำภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ยิ่งใหญ่เลยเหรอเอ๊ะแหมคุณเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะคุณต้องคิดสิเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องหลิงน้องออมอ่ะใช่ไหม ถ้าไม่มีคนรักหลิงออมก็จะไม่มีหลิงออมทุกวันนี้ถ้าไม่มีแฟนคลับอ่ะนะที่คอยให้ความรักสนับสนุนยืนเคียงข้างน้องๆอยู่น้องๆก็มาไม่ถึงวันนี้และถ้าไม่มีน้องหลิงน้องออมพวกเราก็ไม่มาอยู่จุดนี้มากองกันตรงนี้เหมือนกัน ก็คือต่างฝ่ายต่างมีกันแล้วกันมาถึงมีวันนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องแยกเอเชื่อว่ามันต้องมีกระบวนการแยกหลิงแยกออมแน่เลยนะคะแยกกันเราไม่อยู่ด้วย แยกกันอยู่เราก็คงเศร้าอะไรประมาณนี้นะรวมกันดีกว่ารวมพลังเป็นหนึ่งเหมือนประเทศไทยเราก็ต้องรวมพลังเป็นหนึ่งอย่าแตกแยกเหมือนกันเลยฉันใดฉันนั้นหลิงออมก็เหมือนกันนะคะบางคนทำใจไม่ได้ก็ฉันรักคนเดียวอ่ะฉันก็จะสนับสนุนคนเดียว only for Orm only for หลิงเนี่ยจะชอบมีคำเนี้ย ยังไงก็ได้เอาแต่ใจเลยค่ะเอาแต่ที่ใจที่ท่านรักแต่ชอบแต่ว่าใดๆก็คืออย่าไปว่าร้ายกับอีกฝั่งนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากที่เอเห็นเขาชอบออกแนวน้อยใจ ว่าทำไมฝั่งเธอชอบมาว่าฝั่งฉันฝั่งฉันยังไม่ว่าฝั่งเธอเลยนะอะไรอย่างเงี้ยออกแนวอย่างนั้นอันน่ะก็เรียกได้ว่ามันก็ต้องนิดๆหน่อยๆนะกระทบกระทั่งกันนิดๆหน่อยๆเหมือนลิ้นกับฟัน แต่เวลาจะเคี้ยวอาหารมันก็จะประสานกันได้อะค่ะอย่างยัมมี่ยัมมี่เอพูดอะไรไปเรื่อยแล้วจริงๆนะเหมือนลิ้นกับฟันแต่เวลาจะกินข้าวนะมันก็ พร้อมใจกันอะมันก็กินไปได้ลงท้องอร่อยดี จบอย่างนี้เลยเหรอเอจบอย่างนี้แหละ <laughs> นะสรุปของอันนี้ก็คือเขียนดีมาก เขียนดีมากแล้วสรุป ใช่ไหมสรุปพี่หลิงตกหลุมรักน้องออมก่อนใช่ไหม น้อยไปสิ อันนี้เอส่วนตัวเดานะต้องบอกส่วนตัวเดานะเป็นไปได้ว่า เพียงเธออ่ะพี่นายเป็นคนเขียนบทใช่ไหม แต่เอว่าพี่นายอ่ะ มีคุยกับพี่หลิงน้องออมอยู่แล้วแหละ ตั้งแต่ใจซ่อนรักเรื่อยมาจนถึงเพียงเธอเอเชื่อว่าในบางส่วนบางสตอรี่ในเนื้อเรื่องเพียงเธอเนี้ย พี่นายอ่ะเอามาจากชีวิตจริงแต่อาจจะมีการดัดแปลงอะไรนิดๆหน่อยๆให้มันไม่เหมือนเดะ ตรงไหนที่เอสงสัย เอสงสัยตั้งแต่ไอร่าแอบหลงรักพี่ตะวันตั้งแต่ตอนเรียนหนังสือ เป็นเวลา8ปีใช่ไหม ฉันแอบหลงรักพี่เข้ามาตั้ง8ปีเลยนะ จริงๆอาจจะเป็นไปได้พี่นายถามสืบมาแล้วอาจจะเป็น น้องออมอ่ะแอบรักพี่หลิงมาตั้งแต่คลาสเรียนแล้วหรือเปล่า กี่ปีอ่ะ 7 ปีตามอายุเข้าวงการพี่หลิงปะ ไม่รู้อะคือปีมันอาจจะไม่ตรงกันกับเนื้อเรื่องแต่แบบ บางทีพี่นายอาจจะไปได้ข้อมูลมาจากน้องออมว่าจริงๆน้องออมก็แอบมองพี่หลิงมาตั้งแต่ เข้าเรียนคลาสการแสดงช่อง3แล้วก็ได้ หรือเปล่าเอามาจากชีวิตจริงหลิงออมนี่แหละแล้วก็มาดัดแปลงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น พี่หลิงตกหลุมรักน้องออมก่อนไม่ใช่น้องออมตกหลุมแหม นะใครจะตกหลุมรักใครก่อนสรุปก็คือเขาก็รักกันนะล่ะค่ะนะ ไม่จำเป็นว่าต้องใครก่อนใครหลังแต่สรุปเขาก็คือรักกันแต่แค่ ไม่รู้อะบางทีมันก็อดคิดไม่ได้ว่าพี่นายเอามาจากชีวิตจริงหลิงออมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะเพราะคุณเข้าใจป่ะคนเขียนบทอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็หยิบจับมาจากประสบการณ์ตัวเองบ้างคนอื่นบ้างที่ได้รู้มาแต่เนี่ยหลิงออมเคมีมันได้บางทีพี่เขารู้ประวัติหลิงออมรู้แบบน้องออมอาจจะเคยเล่าให้พี่นายฟังอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ไม่รู้อันนี้ก็โปยโปยโปยไปเรื่อยนะเอาล่ะใครคิดเห็นยังไงก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะเดี๋ยววันนี้รอดูนะบรรยากาศตึกเตยเป็นอะไรมีอะไรมาขยี้เพิ่มเติมเดี๋ยวมาขยี้กัน นะจ๊ะเดี๋ยวรอดู feedback จากเมืองนอกมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวมาตามในคลิปถัดไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ